ข้อสามสิบสาม ข้อใดใช้คำสุภาพผิด ข้อหนึ่ง ถั่วงะถั่วงอกคือถั่วเพาะขอโทษทีนะ ข้อสอง ขนมขี้หนูคือขนมมูลหนู ข้อสาม ผักบุ้งคือผักทอดยอด ข้อสี่ ปลาช่อนคือปลาหาง เขาถามข้อผิดถูกไหม น้องก็เริ่มเลยว่าถั่วงอกใช้เป็นถั่วเพาะอะถูก ทีนี้พี่อยากจะขำนิดนึงตรงที่ขนมขี้หนูมีใครใช้ขนมมูลหนูไหม ไม่นะ เพราะว่าอะไรเอ่ย คำว่าขี้แม้ว่าคำสุภาพของมันจะคือมูลก็จริง แต่ขนมขี้หนูมันคืออะไร มันไม่ใช่อันเดียวกันถูกปะ เพราะฉะนั้นขนมขี้หนูก็ต้องมีคำสุภาพต่างหากเลย ซึ่งขนมขี้หนูมีคำสุภาพว่าอะไรนะ ขนมทราย เพราะว่าถ้าน้องเคยกินอ่ะ หรือน้องเคยเห็นก็ตามเนี่ย ขนมมันจะมันเป็นผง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 ถูกปะ เขาก็เลยเรียกขนมนี้ว่าขนมทราย ทีนี้ไอ้ขนมมูหนูเนี่ยผิด เขาค่อนข้างเอามาหลอกน้องชัดๆเลยนะ ซึ่งข้อนี้ผิดแน่ๆเลย ส่วนผักบุ้งก็คือผักทอดยอดอันนี้ถูกแล้ว ปลาช่อนคือปลาหาง อันนี้คือถูกหมดเลย นี่คือคำสุภาพที่ถูกต้อง ส่วนข้อผิดก็คือขนมมูลหนู หรือขนมขี้หนูเนี่ยมันจริงๆมันต้องเป็นขนมทรายนั่นเองนะ ข้อชันข้อนี้ตอบข้อสองค่ะ